ผมเป็นคนชอบยืนหัวแถว คุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
เรียนต่อป.โทอังกฤษนิวซีแลนด์ไม่ใช้ IELTS ครับ
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่
ตลอดหลักสูตรอะเพียง 630,000 เท่านั้นครับเฮีย
ถ้าคุณขายผมแพงขนาดนั้น ผมไปซื้อคนอื่นดีกว่า
ของเราอะถูกที่สุดแล้วเฮีย ของเจ้าอื่นเขาล้านกว่า ของเราอะเจ้าเดียวที่แรกในประเทศไทย 1 ปีจบแล้ว
มีใครจะขายผมเท่าไหร่อีกไหม มีไหม
ผมครับ ผมไม่ต้องไปถึง600,000คือเขาหรอก ผมเรียนอยู่ไทย2 ปีก็จบแล้ว
นั่น มีคนอื่นอีกไหม
ของหนู300,000ค่ะ
ข้างหลังว่าไง
แอ๊บแบ๊ว คนเค้าดูออก
ทุกคนแห่กันมาขายให้ผม คุณเอาไงต่อ
แต่ถ้าเรียน Joint Master กับผมอะ up ตำแหน่ง up เงินเดือน อยู่ทำงานต่างประเทศได้อีก 2-3 ปี ไม่ใช้ IELTS ไม่ถึงล้าน มีดีขนาดนี้ยังไงเฮียก็ต้องส่งลูกมาเรียนกับผม
คุณชื่ออะไร
British Academic Center ครับ
อยู่คณะไหน
Joint Master ครับ สมัครเลย
พอดีมาสมัครเรียนนะครับ ที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ